สวัสดีครับ แฟนๆลิเวอร์ตูนนะครับโอ้หายไปสัปดาห์หนึ่งกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดำดิ่งเหมือนเดิมเลยนะฮะ ลิเวอร์พูลทำสถิติอีกแล้วนะครับแพ้คาบ้าน6นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ แค่เห็นรายชื่อก็รู้สึกว่าโอ้โห สุ่มเสี่ยงพอสมควรนะครับแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ ก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำอะไรถ้าเรามอง บริบทต่างๆ ถือว่า น่าสนใจครับผมใช้คำนี้ เพราะเพิ่งเสร็จศึกจากเจอเชลซีมาเมื่อวันพฤหัสนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพุธเนี่ย มีรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับไลป์ซิกอีกเพราะฉะนั้นมันก็ การเจอฟูแล่มในบ้านตัวเองบางทีมันก็เป็นไปได้ครับในการเปลี่ยนแปลง เนโกวิลเลียมส์ แนทฟิลิปบริสวิลเลียมส์นะฮะ โอ้โห3ใน4กองหลังนี่เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยแล้วก็นี่ คือถ้าใครบอกตั้งแต่ต้นฤดูกาลว่า ซีซั่นนี้เราจะได้เห็นริสวิลเลียมยืนคู่กับแนทฟิลิปนี่ ในเกมพรีเมียร์ลีก คงได้มองหน้ากันแบบเฮ้ยคิดอะไรกันอยู่เนี่ยแต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะฮะมันเกิดขึ้นนะครับ ใช้เจมส์มิลเนอร์กับเกต้าลงมาครับ ตรงกลางเราอาจจะได้เห็นทั้งมิลเนอร์กับจินนี่ไวดุมคอยสกรีนให้กับคู่เซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งคู่นี้แล้วก็ให้เกต้าเนี่ย เดินเครื่องเกมรุก ซึ่งข้างหน้าก็น่าสนใจอีกครับ โมซาร่ายังอยู่ครับหลังจากที่โดนเปลี่ยนตัวจากนัดที่แล้ว ให้โอกาสต่อเนื่องเลย แล้วก็มีซรานชาครีกับดิโก้โชตา คือ การเปลี่ยน7คนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นถ้ามองณตรงนี้นะมันเป็นการเปลี่ยนที่มีเหตุและมีผลของมันครับ ด้วยโปรแกรมที่มันวางอยู่ตรงนี้ด้วยผลลัพธ์ที่มันออกมาแบบนี้นะครับ มันมองได้แค่2มุมครับคือ1ก็คือ เหตุผลเรื่องของการ เก็บตัวหลักไว้เพื่อในศึก UEFA Champions League ที่อาจจะเป็นเวที เราสามารถคาดหวังอะไรได้บางอย่าง ให้มันไปไกลได้ที่สุด2ก็คือ พอละ ลองดูสิ ไหนๆก็ไหนๆละแพ้คาบ้านมา5นัดแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ให้โอกาสเด็กๆบ้าง ซึ่งเด็กๆพวกนี้ มันก็มีความชอบธรรมในการควรจะได้โอกาส นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นโอเค ภาพที่มันเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าพอมันเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ความรู้สึกเดิมๆของทีมเนี่ยมันยังคงอยู่ครับ ไอ้ความที่ ขาดความมั่นใจ สภาพจิตใจ เหลวแหลกไปแล้วนะครับไม่มีความเชื่อมั่นไม่มี Monster Mentality ที่เคยโอ้โห ยกยอปอปั้นกันเหลือเกิน หัวจิตหัวใจที่กร้าวแกร่งดุจดังปีศาจ พร้อมขยี้พร้อมขย่ำทุกทีม ที่ลงสนาม แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์บอกว่าแบบเป็น จิตวิญญาณที่เหมือนแบบ เป็นคนแคระไปแล้วอ่ะ คือมันรับมืออะไรก็ไม่ได้ คือเปราะบางมากเป็นจิตวิญญาณที่เปราะบางมาก เจอนี้หน่อยก็ยุบเจอนี้หน่อยก็ยุบพอมันยุบไปเรื่อยๆครับ รู้ตัวอีกทีแพ้คาบ้านมันนัดที่6ติดต่อกันแล้ว แล้วคราวนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ยังไม่มีใครทราบได้เลยนะครับไม่มีใครทราบได้เลย แค่หวังว่า มันจะดีขึ้นแล้วกันครับนะฮะ ส่วนเรื่องของรูปเกมเนี่ย เราก็เห็นแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ดูเหนือกว่าเลยครับ โอกาสการเข้าทำความชัดเจน หรือ ความใกล้เคียงเนี่ยมันไปอยู่ที่ฟูลแลมหมดเลย ถ้าลิเวอร์พูลจะมีจังหวะ ดิโก้โชต้าอาวอลเล่ลูกนั้น ก็ควรจะเข้านะแต่ไม่เกิดขึ้น หรือซาดิโอมาเน่โมงย้อยๆมาเช็ดเสานะครับ ถ้ามันเจอเหลี่ยมที่มันดีอาจจะมีใครซ้ำได้อันนี้ก็ไม่รู้ แต่มันไม่เกิดขึ้นครับมันไม่เกิดขึ้น นั่นคือความจริงที่เราต้องรับมือกับมันให้ได้ต้องดีลกับความรู้สึกตรงนี้ให้ได้นะครับ พยายามทำแล้ว พยายามหาจุดแก้ไขจุดบกพร่องแล้ว แต่ก็ยังเหมือนเดิมมิติการเล่นเหมือนเดิมรูปแบบการเข้าทำความหลากหลาย ไม่ได้มีไปมากกว่าที่เราคาดหวัง คือถ้าคุณจะบอกว่าเป็นทีมที่มีความหลากหลายในเกมรุก คุณต้องสร้างอะไรบางอย่างหรือสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับ พวกเราหรือคนดูหรือกองเชียร์หรือใครก็ตามที่นั่งดูอยู่ว่าโอ้โหมีแบบนี้ด้วยวะโอ้โหอย่างนั้นได้เหรอวะ แต่นี่มันเป็นแบบเดิมเลยครับ มันเป็นแบบเดิมเลยซึ่งแน่นอนครับว่า คนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดก็คือเยนคล็อป แต่ไม่หมายความว่าเขาต้องรับผิดชอบคนเดียวนะฮะ ทุกคนครับ ทุกคนที่มีส่วนร่วมในสโมสรลิเวอร์พูลครับ ผู้จัดการทีมสตาฟโค้ชนักเตะ ทีมบริหาร เจ้าหน้าที่ กองเชียร์ เพียงแต่ว่ามันสัดส่วนมันอาจจะลดหลั่นกันไป ซึ่งเยนคล็อปเนี่ยยืน บนอันดับหนึ่งแน่ๆถ้าจะมีใครสักคนต้องรับผิดชอบมัน แต่ไม่ได้หมายความว่าผม หมดศรัทธาหรืออะไรอย่างนั้นนะครับมันเป็นช่วงเวลาครับมันเป็นช่วงเวลาตรงนี้เนี่ย ต้องหาทางในการก้าวข้าม หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง อย่างผม ที่เป็นคนอยู่ไกลเหลือเกินเป็นแค่คนที่ ดูบอลมานานอะไรเงี้ยนะ มันไม่สามารถจะไปแบบจี้จุดได้หรอกครับว่าเฮ้ยมึงต้องแก้ตรงนี้ว่ะ เฮ้ยมึงต้องทำตรงนี้ว่ะ ประเด็นนี้ให้ทีมจัดการให้คล็อปจัดการ ซึ่งหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ หลังเกมก็ ว้าว ความหวังอยู่ตรงไหนนะฮะคล็อปบอก ยังไม่ต้องไปคิดอะไรไกลเลยครับ อีเรื่อง top 4 โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกพื้นที่ยุโรปอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งคิด คิดแค่อย่างเดียวต้องชนะให้ได้ก่อน ต้องยิงประตูให้ได้ก่อนอันนี้อันดับแรกเลย ยิงประตูให้ได้แล้วชนะให้ได้ก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวให้ว่ากัน นักข่าวถามต่อครับว่านี่คือจุดที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตในการเป็นผู้จัดการทีมของเขาหรือเปล่า เขาบอก ตามตรงเขาก็ไม่อยากจะพูดว่าไม่หรอกนะ คืออยากจะบอกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรอก ไม่ใช่จุดตกต่ำที่สุดในชีวิตผมหรอก แต่ความจริงก็ มันอาจจะใช่ครับ มันปฏิเสธตรงนั้นไม่ได้ แต่ก็ยังจะสู้ต่อนะ ยังจะ อยากจะผ่านพ้น ช่วงอะไรตรงนี้ไปให้ได้ แฮร์ริสัน รีดนะฮะกองกลางของฟูแล่มบอกว่า ฟูแล่ม แสดงให้เห็นว่าเป็นอยากเป็นผู้ชนะมากกว่าลิเวอร์พูล คล็อปบอกว่าไม่นะ นักเตะทุกคน อยากเป็นผู้ชนะทั้งนั้นทีมของเขาก็อยากเป็นผู้ชนะ นะครับแต่มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งเราไม่สามารถแก้ไขในจุดตรงนั้นระหว่างเกมได้แม้จะพยายามส่งมาเน่ลงมาส่งฟาบินโญ่ลงมาส่งเทรนต์ลงมาแล้วนะครับ ก็ยังเหมือนเดิม เรื่องสภาพจิตใจเลยครับเรื่องทัศนคติ เรื่องความรู้สึก ที่ มันถูกละลายหายไปหมดแล้วครับ นี่ไม่ใช่ ทีมแบบแชมเปี้ยนส์เล่นแล้วครับ มันเป็นทีมอะไรก็ไม่รู้ทีมกลางๆทีมดาดๆที่แบบ คาดหวังอะไรไม่ได้แล้ว โจทย์ใหญ่มากครับโจทย์ใหญ่มาก กับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้น ช่วงที่มันพีค 3-4 ปี ทุกคนรู้ครับว่ามันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง การถ่ายเลือดบ้าง แต่ไอ้รอยต่อระหว่างการถ่ายเลือดนี่แหละครับ ถ้าทำให้มันเนียน หรือทำได้ดีก็โอเคไปแต่ถ้าไม่ มันก็จะ กลับมาที่จุดเดิม ซึ่งตรงนี้ เป็นความท้าทายชิ้นใหญ่มาก ถ้าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยครอปมีความท้าทายอะไรเนี่ย นี่คือตรงนี้เลยครับ จะทำไงให้ทีมกลับมาอยู่ในมาตรฐาน เดิมที่เขาต้องการได้หลังจากที่เปลี่ยนทีมแล้วนะซึ่งผมไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงซัมเมอร์นี้ big name อาจจะโดนออกปล่อยออกไปหลายคนนะครับ แล้วก็พองถ่ายเข้ามา เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปสนับสนุนเรื่องงบประมาณมากน้อยขนาดไหน หรือทำไมไม่พออาจจะต้องขายตัวแบบ ที่ทุกคนนึกชื่อออกนะฮะโมซาลาห์ ซาโดมาเน่หรือใครก็ตาม เพื่อจะได้สร้างงบประมาณก้อนใหม่ แล้วก็สร้างทีมใหม่ ยากมากยากมาก แต่สิ่งที่คล็อปยืนยันก็คือเขายังสู้ต่อนะครับ เขายังสู้ต่อ นั่นคือสิ่งที่เรารับทราบกัน แล้วก็ได้แต่หวังครับ ผมเชื่อว่าณวินาทีนี้ทุกคน รู้สึกไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องรับมือกับมันให้ได้ แล้วก็ ผ่านตรงนี้ไปให้ได้โดยเร็วที่สุด หวังว่ามันจะเกิดขึ้นครับ หวังว่ามันจะมีอะไรสักอย่างที่มันแบบ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลสักทีหนึ่ง ที่ทำให้ลิเวอร์พูลกลับ มายืนได้เหมือนเดิมแล้วก็ เดินไปข้างหน้าอย่างที่เคยทำได้ นับวันรอ ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ อ้าว ประมาณนี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากๆครับทุกคนครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งกด see first ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเราที่พยายามอัปเดตกันตลอดทั้งสัปดาห์1สัปดาห์เนี่ยมีอยู่ 5-6 คอนเทนต์นะครับที่ออกมาทั้งตัวผมทั้งเฮียเต็กทั้ง เฮียกุยนะครับพยายามจะสรรสร้างตรงนี้เป็นสังคมใหม่ๆในการเชียร์ลิเวอร์พูลไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็อนาคตอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวให้ว่ากันนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ